สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับอ่าวันนี้นะครับผมขับรถออกมาเที่ยวนะครับ ออกมาเที่ยวตามธรรมชาตินะครับ ก็เลยจอดแวะพักนิดนึงครับ แล้วพอดีนะครับผมเจอนะครับเนินด้านหลังนะนะครับ ด้านหลังนะครับอ่านะครับ เป็นเนินด้านหลังนะนะครับ เป็นทางเนินชันนะครับ ก็เลยเอ๊ะคิดว่า บางทีเพื่อนๆนะครับ ที่ขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ แล้วไปเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ เออเราจะลองเอารถเราไปลุยได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผม ทำมาเป็น guideline นะนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะนะครับว่าเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับอ่านะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเนินนะนะครับ เป็นเนินแบบนี้เลยนะครับ เราจะขับขึ้นได้ไหมนะครับรถเราจะขับขึ้นได้ไหมเราจะมีวิธีการขึ้นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่านะครับ นี่ก็คือเนินนะครับที่เราจะขึ้นนะนะครับ ก็เป็นเนิน ชันพอสมควรนะนะครับ เป็นเนินออฟโรดนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าก็จะมีร่องนะครับ มีร่องนะครับ ให้เรา ได้เผชิญโชค <laughs> นะครับ ก็เป็นร่องนิดหน่อยนะครับ เป็นอ่าเป็นทาง เป็นทางน้ำนะนะครับอ่าก็เป็นดินลูกรังธรรมดาทั่วไปนะนะครับ เราจะมีวิธีการขึ้นยังไงนะครับอ่านะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ในเวลาเราเอารถเก๋งนะครับ หรือว่ารถ crossover ต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่ รถ ขับสี่ลุยออฟโรดจ๋าๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราเป็นรถเก๋งทั่วไปนะนะครับ วิธีการขึ้นนะครับ เราก็ ให้ขึ้น ตรงที่เป็นเนินนะนะครับ ถ้า ถ้าเป็นร่องอย่างนี้เราขึ้นไม่ได้นะนะครับ ถ้าเป็นร่องเราต้องค่อมร่องนะครับ เอารถค่อมร่องนะครับอ่าอย่าเอาล้อลงตรงร่องนะนะครับ เอาล้อขึ้นบนเนินนะครับอ่าล้อขึ้นบนเนินตรงนี้ซ้ายขวานี่คือค่อมไปเลยนะครับอ่าหรือ เราจะวิ่งตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยได้อยู่นะครับอ่า ก็ต้องระวังร่องฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ระวังร่องฝั่งขวานะนะครับ อันนี้เป็นร่องทางน้ำนะนะครับ ก็เวลาเราจะวิ่งนะครับ เราก็ต้องวิ่งบน ที่ไม่ใช่ร่องร่องน้ำนะนะครับ ก็จะเป็นเนินอย่างนี้นะครับ ขึ้นได้นะครับอ่าสมมติว่าถ้ามันเป็นร่อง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 นะครับ เราก็ต้องเอารถเรานะครับล้อเรานะครับ วิ่งตรงเนินนะไม่เอาวิ่งบนร่องนะวิ่งตรงเนินนะครับค่อมร่องไปนะ เราก็จะสามารถขึ้นได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ อ่าด้านบนนะ ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นดิน ร่วนนะครับเป็นเป็นดินลูกรังนะครับมันจะไม่แน่นนะ ตรงนี้ก็ ต้องใช้แรงในการเติมคันเร่งนะครับเพื่อให้ เพื่อให้เราตะกุยขึ้นมาได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินชันหน่อยนึงนะครับนี่นี่นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นเนินชันหน่อยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะครับเนี่ยมันจะเป็นเนินจะเป็นเนินสูงขึ้นมานะ นะครับ ให้ เวลาเราขึ้นมาเนี่ยก็ต้องระวังนะด้านหน้าถ้ารถเพื่อนๆมีสเกิร์ตก็ต้องระวังนะครับอ่านะครับตรงนี้ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการเติมคันเร่งนะครับ พอรถเรามาถึงจุดนี้เราก็ต้องเติมคันเร่งนะครับเพราะว่ารถเราจะได้มีแรงตะกุยนะนะครับดังนั้นนะครับ เวลาเราวิ่งมานะครับเราวิ่งมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเราต้องเติมคันเร่งมาแล้วนะครับเติมคันเร่งมา นิดนึงนะนะครับให้รถมีกำลังนะครับให้มีแรงส่งนะครับแล้วก็ขึ้นมาครับวิ่งขึ้นมาปุ๊บนะครับ พอวิ่งขึ้นมาใกล้ๆตรงนี้นะครับเราก็ค่อยเติมอีกทีหนึ่งรอบหนึ่งรอบที่สองนะครับอ่าให้เราหลุดพ้นออกไปนะอ่าทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับว่าจะเป็นยังไงนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่านะครับทีนี้นะครับ เรามาอยู่สถานการณ์จริงนะเราอยู่ในรถนะครับด้านหน้าเป็นเนินนะครับเราจะขับรถขึ้นเนินนะครับตรงนี้ก็เป็นทาง ออฟโรด เล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นกระแสนะครับสำหรับ chr แล้วก็รถเก๋งทั่วไปนะนะครับที่เราจะขึ้นได้นะครับ การขึ้นเนินแบบนี้นะครับเราต้องเติมคันเร่งส่งนะนะครับเราเติมคันเร่งส่งปุ๊บขึ้นไปนะครับแล้วก็เวลาเราเวลาเราไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูดีๆนะนะครับดูว่าตรงไหนเป็นร่องตรงไหนเป็นเนินนะครับเราก็ต้องดูว่าถ้าเราตรง เราก็จะขึ้นนะครับเอาล้อวิ่งตรงเนินนะนะครับเอาล้อวิ่งตรงเนินนะครับ พี่พี่ตั้มครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าตรงไหนเป็นล้อตรงไหน เป็น เราจะกะยังไงว่าล้อเราวิ่งตรงเนินได้นะครับอย่างนี้ครับนะครับ เราจะดูยังไงว่า ล้อเราวิ่งตรงเนินนะครับเราโดยการใช้นะครับ พวงมาลัยนี่แหละครับเป็นตัวกะระยะนะนะครับอ่าเราใช้ ขอบฝั่งขวานะครับเรามองไปเราความรู้สึกเรานะครับ แนวแนวของถนนเนี่ยนะครับขอบฝั่งขวา อันนี้คือล้อฝั่งขวาเรา อันนี้คือล้อฝั่งซ้ายเรานะครับ เนี่ยนะครับวิ่งมาปุ๊บนะครับเราดูตรงถนนนะนะครับเราดูตรงถนนปุ๊บเนี่ย ถนนนะครับแนวถนนนะครับที่วิ่งมาปุ๊บเนี่ยเราให้มันอยู่ ขอบนี่ครับอันนี้คือขอบขอบรถนะครับขอบรถฝั่งขวาเรานะครับเนี่ยครับนะครับขอบด้านข้างรถฝั่งขวาเรานะครับอันนี้ขอบด้านข้างรถฝั่งซ้ายเรานะครับอ่าเราก็ให้แนวนะครับเนินนะครับ อยู่ตรงอ่าอยู่ตรงกลางระหว่างเรานะเราเราวิ่งค่อมเนินเอ้ย ร่องน้ำนะครับตรงร่องนะ ส่วนเนินเนี่ยนะครับให้ระนาบมาอยู่ ตรงขอบพวงมาลัยฝั่งขวานะครับ ขอบฝั่งซ้ายนะครับก็ให้วิ่งมาที่ ขอบพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับส่วนร่องน้ำนะครับที่เป็นร่องน้ำนะ เราก็จะวิ่งค่อมผ่ากลางนะครับอ่านะครับนี่คือวิธีการขับค่อมนะครับ เวลาให้ล้อเรานะครับอยู่ตรงเนินนะครับ โดยที่นะครับจุดสังเกตก็คือให้ขอบเรานี่แหละครับอันนี้คือขอบด้านข้างของเรานะครับอันนี้คือขอบด้านข้างของรถเรานะครับ หลักการนี้ใช้ได้ทั้งรถเก๋งและรถกระบะนะนะครับ ในการขับคร่อมเลนนะครับ ในการขับคร่อมร่องน้ำนะครับ เราก็จะให้ร่องน้ำอยู่ตรงกลางนะนะครับอ่าทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าตรงส่วนนี้คือขอบ ล้อของเรานะครับ เราก็จะไป ลุยต่อกันเลยครับ มาเราไปลุยกันต่อครับ อ่ะทีนี้นะครับ เรามาลุยกันต่อเลยครับอ่า ขับรถเดินไปครับนะครับ เดินหน้าไปครับนะครับ เราก็ดูดีๆนะครับ เราโดยการให้นะครับ นะครับ ขอบ ขอบอ่าขอบถนนนะนะครับ ตรงพุ่มหญ้านะครับ วิ่งมาปุ๊บนะครับ ให้จรดขอบ พวงมาลัยฝั่งขวานะครับ นี่คือขอบที่เราจะกะระยะนะครับ ขอบฝั่งซ้ายนะครับ มีกะระยะวิ่งมาปุ๊บนะครับ ให้โดนขอบพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ เรากะด้วยสายตานะนะครับ ทีนี้เราก็จะกลับขับอยู่ในกลางเลนแล้วนะครับอ่าเมื่อเราวิ่งมาถึงเนินครับ เราเติมคันเร่งไปหน่อย เติมคันเร่งไปนิดนึงครับอ่าเติมคันเร่งไปนะครับ เราก็ดูนะครับ ดูว่านี่ครับ เราดูนะครับ เราจะเอาล้อขวานะครับ วิ่งตรงนี้นะครับ ล้อซ้ายวิ่งตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ เราจะผ่าตรงกลาง เราก็ให้ล้อขวานะครับ วิ่งตรงนี้นะครับ ล้อซ้ายวิ่งตรงนี้นะครับอ่าวิธีการขึ้นนะครับอ่า วิธีการขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ก็คือวิ่งรอบแรกนะครับ จะวิ่งตรงนี้นะครับ ขึ้นไปรอบที่สองนะครับ วิ่งคร่อมร่องตรงนี้นะอ่านะครับอ่า รอบแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นฝั่งตรงนี้นะนะครับ แล้วก็วิ่งไปครับนะครับ ดูดีๆครับนะครับ ให้พวงมาลัยเรานะครับ อยู่กับพวงมาลัยเรานะครับ นะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ ให้ล้อเรานะครับ อยู่ตรงเนินพอดีนะนะครับ แล้วก็เติมคันเร่งไปครับนะครับ เติมคันเร่งไปนะครับ มาถึงเนินนะครับ เติมคันเร่งอีกทีนึงครับ นี่ครับ นะครับระบบ traction control ทำงานนะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ไฟเหลืองๆนะครับ ระบบ traction control ทำงานนะครับ อ่า นะครับ เพื่อช่วยให้เรานะครับ ขึ้นเนินได้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองครับ นั่นก็คือเราจะวิ่งค่อมนะครับ วิ่งค่อมอ่า ร่องนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าแล้วครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งนะครับค่อมร่องตรงกลางนี่นะครับ โดยใช้ล้อขวาวิ่งตรงนี้ล้อซ้ายวิ่งค่อมตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับปื้มมาแล้วเดินไปครับนะครับ โดยให้พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยฝั่งขวานะครับ ขอบอยู่ทางชิดนะครับ วิ่งขึ้นไปครับนะครับ หมุนพวงมาลัยไปครับนะครับ นะครับ นี่ครับคล่อมเลนครับคล่อมแล้วก็ จัดทรงนะครับ พอล้อตรงปุ๊บเราก็คืนให้ล้อตรงครับแล้วเติมคันเร่งไปครับ นะครับ พอจะถึงตรงยอดนะครับ มันจะมี อ่าเราก็เติมคันเร่งไปครับนะครับอ่าง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับอ่า เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถขึ้นเนินนะนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ไปเจอเนินนะครับ เราจะขึ้นยังไงเราจะขับยังไงนะครับ ผมก็ แนะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่ารถเราขึ้นได้ไหมรถเราลุยได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเนินไม่เยอะนะนะครับ เป็นเนินไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นออฟโรดเล็กๆนะครับ พอเป็นน้ำจิ้มนะครับสำหรับรถเพื่อนๆที่ขับอยู่ในเมืองเป็นรถเก๋งนะครับเป็นรถ crossover นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้นะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ ให้กับเพื่อนๆในการขับรถขึ้นเนินนะครับ แบบนี้นะนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ